ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ชาวลัคนาราศีมีนนะ เป็นสัปดาห์ที่นะครับทั้งดาวอาทิตย์ และดาวพุธนะครับไปครองอยู่ในเรือนพันธุ นะอาทิตย์ได้ราชาโชค พุธได้เกษตราธิบดี แล้วก็ไปได้โยกเกณฑ์พิเศษ นะไปได้โยกเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์หรืออัมพุเกณฑ์ คำว่าองค์เกณฑ์เนี่ยนะครับถ้าเป็นดวงกำเนิดเนี่ยนะครับจะหมายถึงชะตาชีวิตที่มีความมั่นคงสร้างตัวได้เร็ว องค์เกณฑ์ก็ประกอบไปด้วยที่พูดได้เป็นความรู้ไว้นะครับฟังกันไว้ประดับความรู้นะครับก็จะมีนรเกณฑ์ องค์เอ่อนรเกณฑ์ ปัสสาวะเกณฑ์อัมพุเกณฑ์กีตาเกณฑ์นะซึ่งไอ้ดาวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยอาทิตย์กับพุธเนี่ยไปรออยู่ในเรือนที่สี่เนี่ยมันไปได้อัมพุเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ นั่นก็หมายความว่า เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับของเจ้าชะตานั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนอันนี้ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองคือดาวพฤหัสที่ไปทับลัคนานั้นส่งผลให้ชะตาชีวิตในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จมีความมั่นคงคุณจะรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยดวงมันขยับดีขึ้นนะ แต่ว่าแต่ว่านะครับ ดาวการเงินคือดาวอังคารเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนการเงินก็จริงไปร่วมกับราหูนั่นหมายความว่าคุณชาวลัคนาราศีมีนจะหาเงินหาทองได้อย่างมากเลยเพราะว่าทั้งดาวการเงินก็เป็นเกษตราธิบดีไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภก็เป็นเกษตราธิบดีนั่นคือดาวเสาร์นะ การเงินจะดีมากแต่แปลกมากครับแม่งมีคนมาช่วยใช้ เออเหมือนกับว่าเราหาเงินได้จำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่เงินมันต้องออกหรือมีคนมาช่วยใช้หรือเป็นไฟบังคับจริงๆ แต่คุณจะไม่ขาดเงินหรอกเงินจะเข้าตลอดตลอดและดีด้วยแต่มันมีเรื่องที่แบบว่า ต้องจ่ายออกไปแบบเสียไม่ได้อะไรอย่างนั้นน่ะ นะครับนี่ก็น่าจะเป็นจากดาวราหูกำลังที่มาจากเรือนวินาศแล้วก็ไปอยู่เรือนการเงินนะอืมดียังโชคดีที่มีดาวที่มีตัวช่วยนะมีอังคารมีเสามาเออเป็นเกษตราธิบดีก็ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ วันจันทร์นะเป็นวันจันทร์เนี่ย เป็นวันที่ก็ชิลๆสบายๆนะอังคารระวังสุขภาพชาวมีน เอออย่าไปเครียดเรื่องงานมากหรือว่าอะไรบางอย่างก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางบ้างนะวันอังคารนะจุกจิกใจนะอังคารนะสุขภาพร่างกายด้วย วันพุธ วันพุธเนี่ยการงานขยับดีมีความเจริญก้าวหน้าดีแล้วก็ติดต่ออะไรก็สำเร็จรวดเร็วพฤหัส พฤหัสนี่ รู้สึกสบายใจขึ้นมันน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักที่ทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจขึ้น ศุกร์อ่ะระวังสุขภาพอีกแล้ววันศุกร์นะวันศุกร์ระวังสุขภาพเสาร์อาทิตย์อ่ะนี่ก็ขยับดีขึ้นทั้งสอง สองวันนะครับ มาถึงเรื่องความรักชาวลัคนาราศีมีนอธิบายให้ฟังว่าใครที่เคยมีคนคุยคุยอยู่แล้วห่างหายกันไปน่าจะมีการติดต่อกลับมานะ น่าจะมีการติดต่อกลับมามาเจอกันด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ตาม นะไปสังเกตกันดูนะครับชาวลัคนาราศีมีนส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนกับว่าจะแฮปปี้ขึ้นเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่มันไปเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วก็ไปได้เอ่อได้ตำแหน่งที่ดีด้วยเอาเป็นว่าความรักของชาวลัคนาราศีมีนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็แล้วกัน นะครับนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้เพราะว่าในโครงสร้างของดาวที่มันโคจรเนี่ย เอ่อดาวที่ดีเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนอยู่พอสมควร นะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วก็ขอให้มั่นคงนะครับ นะครับถ้าเกิดไปเฉยฉายหรือไปทำตัวเจ้าชู้แล่นที่ไหนเดี๋ยวปัญหาตามมานะปัญหาตามมาจริงๆนะบอกก่อนนะทำเป็นเล่นไปเพราะราหูมันนำหน้าลัคนาเนี่ย มันมีอะไรมายั่วให้เราคิดที่จะทำอะไรซีซัวได้แบบว่าทำอะไรที่ที่ไม่ควรทำได้ง่ายเหมือนกันทั้งมีนชายและก็มีนหญิงนะก็ขอให้โชคดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล